โอ้ย เศร้าเศร้า เศร้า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 ตายแล้วตายแล้วโอ้ยที่บ้านซาหาบ้านลือตายแล้วตาย โอ้ยเป็นผู้ใดสื่อสูตรไม่สูญชัย ผู้ใดสื่อสูตรไม่สูญชัย กระป๋องไหนมันเอียงมันติดกันเลย สูตรซื้อตัวละ20 บาทดิหรือตัวละ10 บาท โอ้มีกางเกงอยู่โอ้หันด่างมันมันคือโปดใส่โอ้ย พี่น้องมาต้องห่วงแล้วมันใส่กางเกงในหลายชั้นอยู่ กางเกงในสีหนังกางเกงในสีขาวแล้วกางเกงในสีดำแต่ว่าพี่น้องมาต้องห่วงว่า พี่น้องสิเห็นหมอยมันแล้วมันโกนออกหมดแล้ว ผู้ใดซื้อมาให้ใส่คือว่าสั่นมากินกันเก่ง หันดากบ้างกันน่ะ หันพามาอันน่ะก็เมื่อ นี่บ่เอิญ ตั้งแต่ได้ยินข่าวมาหลายป่าหลายปีบ่เคยเห็นจักเทื่อ นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งไว้โลดพี่น้องเสริมสังพี่น้องโคราชบ้านเอง นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าทำเจ้าแม่นางนอน ไอ้ฉันนี่ก็เป็นคนโคราชนั่นนะแก ใหม่พัชรีก็เป็นคนโคราชแต่ว่าก็ไปได้ผัวอยู่ บึงกาฬ ได้ผัวอยู่บึงกาฬแล้วฉันก็เลยย้ายมาอยู่ขอนแก่น พอฉันย้ายมาอยู่ขอนแก่นแล้วฉันก็เลยมาได้กับตุ๊กติ๊กน้อย ฉันก็เลยกับตุ๊กติ๊กน้อยตุ๊กติ๊กน้อยก็เป็นลูกฉัน แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาก็บ่มีผู้ใดเอาฉันก็เลยเอาตุ๊กติ๊กน้อยเป็นผัว เพราะว่าณตอนนั้นบ่เอากับว่าได้บ่มีผู้ใดเอาฉันเลยนะแก ฉันก็เลยเอาไอ้กอนนะ ที่จริงฉันก็เป็นคนโคราช โคราชบ้านเองนี่แหละ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆว่างๆฉันก็มากราบย่าโมตลอด
1,000พอได้อยู่
แก้วเป๊กก็แก้วเป๊กไอ้ที่ไหน แก้วเป๊กมาคืนแล้วเนี่ย500เดี๋ยวขออนุญาต500ขอตังค์ซื้อเบียร์ มากับผู้ใดเนี่ย แกมากับใคร มากับเพื่อนสาว ไหนเพื่อนสาวผู้แก่เงินมาน่ะ โอ้ยแม่ก็เอาเงินน้ำเหลาเลย ยังที่แล้วเงินลูกผู้ชายบ่เงินซื้อสแต็กเบียร์บ่มี เอากระตามา เอาทอน400 เอ็งกับว่าไปซื้อลูกชิ้นไม้ละ10 บาท เอ็งกับท่านที่จะไปซื้อลูกชิ้นไม้ละ10 บาทแล้วก็ให้เขาทอน แล้วก็เอามาให้ฉันแล้วก็ให้ฉันทอนแค่400ได้380ค่าทอน120 บาท เพราะว่าเล่นไฮโลเขาก็เล่นอย่างสี่เลย เล่นไฮโลเขาก็มีการทอน80 บาทอีก80 บาท เบิร์ดยังเงินน่ะสแกนก็ได้เอาเงินน้ำฉัน แกก็สแกนให้ฉันแล้วแกก็เอาเงินแบ่ง20ไป เอายี่บอก500แล้วเขาจะให้
ตรงนู้นเลยก็ได้ค่ะ
เอาป่ะ
พี่ไปคุยกับ
ตัดยายซื้อขนมยาย
พี่เดินไปคุยกับ
แกก็โอนเงินมาให้ฉันแล้วแกก็เอาเงินฉันไปแล้วแกก็เอาเงินให้ฉันนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าวันนี้มาเป็นมิตรกับพี่น้องไงว่าเป็นมิตรภาพเลยมิจฉาชีพ เดี๋ยวขออนุญาตประกาศสกอนสำหรับใครว่าโอ๊ยเขาคือบ่มีเงินแท้บ่มีเงินไปจับมือไม้พัสลีเห็นมาบ่มีเงินไปจับมือได้บ่มีเงินบ่เป็นหยังเอาถกเอาใส่กับแหวนมาก็ได้ เดี๋ยวเขาจะไปขายเอาดอกเพราะว่าตอนนี้ท้องขึ้นซะเหลือเกิน800โอ้380ทอน800ก็ได้เขาก็ขาดทุนตัว นะยกกับสิยกอันนี้เดี๋ยวเขายกเอาบาวแกยกบาวแก ว้า อันนี้ก็ลูกซ้ายนี่ลูกซ้าย ลูกซ้าย ซื้อกาแฟ อันกาแฟอันนี้กินมากินกระดีดเบิดคืน มันจอยสิมันไม่ได้เห็นอย่างหรอกมันค่า มือไหนว่างๆมันก็เสพเอง มันก็เลยจอย พอใส่แล้วกว่า คันในจอ
เห็นแล้วก็ไปหอ
หา ตั้งแต่ที่เจ้าไปใส่มาตั้งแต่ละพ่อพวกนั้นจะเสียโอ้แท้ ทำมาทำตั้งว่าหัวว่า มีแนวยังบอกยังได้เอง ว่าใจยังก็มีอันเอามาเอา น้องน้อง แล้วก็หัวเท ว่าข้าละคือว่าเป็นจังสิรู้ใจสตรีรู้ใจพันเรีย ว่าผู้อื่นเขามาเดาดีแท้ว่าขึ้นไปขึ้นมาละปาหัวสบอง ปาสบองปาสบอง ยังยิ้มละคอยแข็งงง งง งง เห็นแล้วก็ขึ้นไปหอตีห่าง ตั้งแต่ที่เจ้าไปใส่มาตั้งแต่ละพ่อพวกนั้นจะเสียโอ้แท้ ทำมาทำตั้งว่าหัวว่า พวกนี้แอวยังบอกยังได้ บอกใจก็มีแต่นักนักว่านักหัวนักหัวดีแท้ ว่าข้าละคือว่าเป็นจังสิรู้ใจสตรีรู้ใจพันไร ว่าผู้อื่นมาเดาดีแท้ว่าเพื่อนไปเพื่อนมาละปาหัวสบอง ปาสบองปาสบอง โอ้หักจะบอกว่าไม่ได้บอก แต่ว่ามีไหม ไปไม่ไกลลำไม่เป็นเป็นอไมเมปีอไมคนหัวรู้ รักคนเดิม มาตื่นเช้ามาทาปากแดงเล่นอากาศแดงแหลกเหลือเพื่อนตัวเพื่อนรอ คอยส่องสถาน ความเร็วลงเมฆหัวใจก็เต้นมันไปบ่คน มากดหัวใจเข้าไปบ่เป็นหัวใจสลักไอ้กาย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 คนล้อมีแฟนคน โอ้หักระบบมันระบบ บอกว่าต้องมาลงกินต้องมากินต้องมากินหัวใจมัน แต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อคนล้อคนล้อแต่ผัวไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ได้เพราะรัก รักผัวคนเดียว ไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้หลายใจ แต่ผัวใครสุดมาเราก็ผัวฉัน แกบอกผัว สแกน ได้แค่บาท สแกนสแกน เอาแค่บาท500 500 ตักเป หัวใจก็เต้นไปกับคนล้อ มันก็กลัวจะเอาไว้ก็เป หัวใจสลายไม่ตาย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 คนล้อมีแฟนแล้ว โอ้พักเรามาพูดเรามาพูดเรามาพูดผัวต้องมาลงกินต้องมากินต้องมากินผัวนมมันช้า แต่บอกผัวไม่ได้ รักคนล้อคนล้อคนล้อแต่ผัว ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมรัก รักผัวคนเดียว
น้องเธออยากรออยากรออยากรอ
ไม่โอน
จะพูดเสียผู้เสียผู้น้อง
ยังไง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 
ใส่พึ่งใจร้าย เอาน้องเธออย่าที่อย่าที่อย่าที่กันลูกเล็กรถใจอย่าไหลใจอย่าไหลใจเดียวบ้าผู้ชาย
อย่าพาผู้ชายอย่าพาผู้ชาย
จะอยู่ได้ ที่เฝ้าเตรียมหน้า
ขอบคุณค่ะ
ก็เพราะว่า
ไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้หลายใจ แต่ผัวใครสุดมาต้องก็ผัวฉันโอ้เป็น สนับสนุนเรามา
คนที่มี
ไปบ่ไปบ่
เอาไหมล่ะ เนี่ย เอาไหมอ่ะ กระถาม
ไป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  ไม่ใช่ เอาหาเน่เอาหยังเอาบ่ถ้าลูกไทยน้องก็มาสวยขนาดนั้นน้องท่านละน้องท่านละน้องมีนั่นแล้วเอ๊ะเรามามีนั่นแล้วไปเอาไหมคนรอสัมผัสเอาบ่ เอาไหมเอาป้าผิวขาวๆสูงยาว โอ้ปากอ่อนสองสมเหตุกันยังละอองเห็นอะไรที่พอได้เบิกพอ น้องสิพอน้องเบิกพอเพียงที่เราพอสักทีแล้ว เอ๊ะเรามามีนั่นแล้วเอ๊ะเรามามีนั่นแล้วไปเอาไหมคนรอสัมผัสเอา ละนาเอามาน้องมาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่อยากไปขึ้นรถไฟ พี่จะไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปเราจะถึงหนอง ถึงพี่จะเป็นคนมาน้องก็สาวไม่มาบอกพี่ไม่ทำตามเธอ พี่ก็ละดอกไอ้น้องพี่ก็ละดอกพี่ก็ไอ้สอง ทางน้องคนเขาว่าใส่กันเลยใจค่ะละน้องละน้องละนาละละนาละวันนาที่ขอสัญญาหัก ขอสัญญาหัก เอาหาเเอาหยังเอาบ่พระลูกไผ่น้องคือบ่สวยทะละน้องน้องทะละน้องทะละน้องมามีนั่นแล้วไปเอ๊ะเรามาละมีนั่นแล้วไปเอาไหมคนรอสัมผัสเอา บ่เอาไหมเอาป้าผิวขาวๆสูงยาว โอ้ป้าตาอ่อนสูง สมเหตุนั่งละ เห็นหน้าสิพอลูกเบิกก่อนเห็นน้องสิพอลูกเบิกก่อนเพียงที่น้องละมีนั่นแล้วเอ๊ะเรามาละมีนั่นแล้วเอ๊ะเรามาละมีนั่นแล้วไปเอาไหมคนรอสัมผัสเอาบ่ละนาเอามาน้องมาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่อยากไปขึ้นรถไฟ พี่อยากไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วจะถึงหนอง ถึงพี่จะเป็นคนมานอนมาสาวไม่มาบอกพี่ไม่ทำตาม พี่ก็ละน้อง ไอ้น้องพี่ก็ละน้องพี่ก็ให้สนองพี่ได้ว่าทะเบียนรถทางน้องเขาเดี๋ยวเขาไปเซ่กันเลย ละน้องละน้องละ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  ละละละที่ขอสัญญา ที่ขอสัญญา ผู้บ่าวทำหนอง พี่น้องเอ๋ยเสียงดนตรีจบลงสิ้นเสียงแคนผัดมาลัยเชิญพ่อแม่พี่น้องติดตามเรื่องอย่าห่วงนอนเมื่อนี้ลูกหลานทีมงานชาวคณะใหม่พัสดีบันเทิงศิลป์เสนอนิทานในท้องเลี้ยงล่อสีอีขี่เรา เมื่อนี้ผู้ใดเมาจากบัญชีมันเบิด นางเอกสาวประจำทีมงานที่เป็นไผไปบ่ได้ นอกจากไม่พัสลีหีไงเท่านั้น ศึกษานี้จะต้องถึกสีแน่นอน เป็นนางเอกได้ไหมเป็นนางเอก เป็นนางเอก
เท่าไหร่คะ ค่ะ
อย่าดื่มนะคะ อย่าดื่มนะคะ นางเอกเนี่ยมันตอนเลย โลกอดลงยางคงกา การกิเลสตัณหามันพาเปลี่ยนจนสิ้นอา พี่น้องเสิร์สางเอ้ย พี่น้องอ้อหลากเอ้ย ขอเสียงพี่น้องเสิร์สางเนี่ย พี่น้องอ้อหลากเอ้ยมีงานยังตาตามสั่งเที่ยวไปหาเอิญเอาลาน้องเข้าซอยงาน ทีมหญิงไม่มาตั้งเสียงควานผลงานดี ส่งผมมาหยองคือหมอยกูเตะ ลงทุน100เอามือเฮาไปจับแก้ม ซัวให้กู500สิว่าเอามือกูไปจับห้อยกู มีงานยังกะตามสร้างเที่ยวไปหาเอิญเอาลาน้องเข้าซอยงาน หญิงไม่มากกลางต่างเสียงพาผลงานดี ทางน้ำใจไม่ตรีแต่ละปีที่แม่ อยู่ ความเอ็นดูที่มีให้ ความตั้งกำลังใจ ให้เคียงไว้กันเอง หมอลำสิ่งหลวงสมัยเด้อเมีย ไม่พัชรีเด้อพอ ให้ซอยเชียง อุ่นไม่ พัฒนา อย่าซื้อ มันเป็นงานละมองเมื่อ นอ สิบนิ้วยอมือตั้งแฟนแฟนทุกท้องที่โปรดเมตตาปานี้ไม่พัชรีผู้นี้ลาลาผู้สุคนซะแล้ว นี่ละพี่น้องเอ้ยเขาบอกว่าความรักเมื่อแรงกลุ่มป่านกระสุมงุมหัว ความรักเมื่อพอป่านกระทองงุมใบจ้าสิเหตุจังไหนแล้วแนวหัวใจมันตั้งต่อคืออีลีคือกระดอกกินเหล่ากระบ่อลงกินในตะเบีย เขาก็กินบ่ได้กินในตะก๋วยเตี๋ยว นี่ละบ่ คำว่าความอักอายถามยำใดบ่หูเบื่อ ตัวไผมาเนาะหาลังเถื่อคือมาหาใดสุมือทั้งใจเจ้าคือจังใด และขอถามได้บ่อายภายในใจคือยังอยู่ ถามพ่อให้น้องได้โหทางใจเจ้าคือจังใดซะแล้ว ตัวแฟนว่าจังใด จึงลอยมาลายทุกวัน